คลิปนี้มีกิจกรรมนะครับ เพียงแค่ทายตัวเลข 3 หลักที่ขึ้นมาตรงหน้าจอเป็นระยะระยะให้ถูกต้องนะครับ จะขึ้นมาแค่ช่วงละ 1 ตัวทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถ้าดูคลิปจนจบแล้วรู้คำตอบแล้ว คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ผมจะสุ่มแจกรางวัลก็คือเครดิตฟรี 500 นะครับ รู้แล้วพิมพ์คำตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หวาน เจี๊ยบนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม สล็อตโรม่ากันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวานเราได้สูตรจาก พี่อุ้ม motherfucker มาแล้วครับ วันนี้เรามาเล่นกันแบบถ้ามีงบน้อยอ่ะแต่อยากห้าวอ่ะเล่น bet หนักๆหน่อยอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงดี เราจะทำได้ไหม เราควรจะลองเล่นมันดีไหม เรามาดูกันนะครับ มาดูผมเป็นตัวอย่างไว้ วันนี้เริ่มที่เท่าไหร่ดี มีงบ500ก็เริ่มที่สัก30ดีกว่าเนาะ30ดีกว่า เพราะมันก็เยอะนะ <laughs> ป่ะ เราไปลองกันดีกว่า auto 10 ครั้ง 30 บาท ไปเลยครับ มาดูกัน งบน้อยแต่อยากห้าวชะตากรรมจะเป็นยังไง <laughs> มาเข้ามาดูกันเลยนะครับ มาแล้วครับ มาครับ มาแล้วครับ1 combo 30 บาท ได้ทุนคืนทันที มาแล้วครับ2 combo อีก20 บาท พอจะห้าวได้หรือเปล่าครับ งบน้อย เรามาดูกัน ไป ปั๊บ ไม่มา โอ้โห เสียฟรีแล้วเนี่ย อย่างสวยครับ 90 บาทมาแล้วนะครับ โอ้โห แจ่มสัสๆมา ไป อย่าค้างครับ ใจคอไม่ดี ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ หมุนนานด้วย มาไหม ไม่มาครับ เริ่มเสียวๆแล้ว มาไหม มานะครับ มาแล้ว10 บาท ปั๊บ ไม่มาครับ ได้ combo เดียว วันนี้ combo ไม่ค่อยดีนะเนี่ย มาไหม มาแล้วครับ1 combo 80 บาท จัดไป มาไหม ไม่มานะครับ เสียดาย วันนี้ combo ไม่ค่อยต่อเลยนะเนี่ย มาไหม ไม่มาอีกแล้วนะครับ มาไหม ไม่มาอีกแล้วนะ โอ้โห ยับครับยับ มาอีกไหม ไม่มาครับ Bet ละ30รู้สึกไม่ค่อยมาเลยนะครับ เราลดเหลือ15ดีกว่า จะได้ไม่เจ็บหนักมาก ไป งบน้อยแต่อยากห้าวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พยายาม ใครที่มีงบน้อยแต่อยากลองเล่นหนักๆก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เราจะรู้ว่าควรทำยังไงนะครับ ปึ๊บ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 โอ้ไม่มานะครับ มาไหม มานะครับ ล้างไปยาวๆเลย โอ้โห ขาดไปช่องเดียว อย่างเสียดายเลยนะครับ มาไหมไม่มาครับ มาไหมไม่มาอีกแล้วนะครับอะไรกันครับเนี่ยวันนี้ ก็ยังไม่มานะครับ เฮ้ยโอ้มาสักทีหนึ่ง combo โอ้โห งบน้อยแต่อยากห้าวตอนนี้ เริ่มจะไม่ค่อยอยากห้าวนะครับแต่ก็หยุดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเปิดหัวมาแล้วก็พูดแล้วว่างบน้อยแต่อยากห้าว <laughs> มาดูชะตากรรมกัน หมดละไป30ไม่อยากกดเลยเนี่ย30ไป ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มาครับโอ้โห ไม่มาอีกแล้ว ไม่มาอีกแล้ว what เฮ้ย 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 โอ้โหยับเลยครับคุณผู้ชม ยับมากๆโอ้โห โอ้โหกว่าจะมาให้1 combo ได้แค่20 บาทด้วยเราเสียไปเท่าไหร่แล้วดูสิเงินแทบจะหมดอะ โอ้โห อ่ะยังต่อ combo ได้อยู่ ไป มาให้หน่อยดิเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยจะหมดตูดแล้ว มาแล้วครับ4 combo อย่างน้อยก็ได้ free spin ไปละครั้งหนึ่ง จะไหวไหมเนี่ยงบน้อยแต่อยากห้าวเนี่ย เงินจะหมดก่อนแล้วนะ เพิ่งจะเริ่มได้ประมาณเกือบ5 นาทีจะหมดตูดแล้ว มา free spin จะช่วยชีวิตเราไหมเรามาดูกัน มา combo ที่2แล้วนะครับ มาไหมมาอีก1 combo เป็น3 combo แล้วโอเคเอาอยู่ ตอนนี้ มาไปต่อเหลืออีก2ครั้ง มา1 combo เอาหน่อยเอาหน่อย ได้1 combo เอง มาไหมมาอีก1 combo มา อีก1 combo จัดไป อีก1 combo ครับจัดไปเลยครับ3 combo แล้วครับ มาไหมไม่มาครับไม่เป็นไรครับ ก็โอเคอยู่ มาไหมมาครับ1 combo ไม่มานะครับเอ้ยมาอยู่มาอยู่ เอามามามาอีกโอ้ไม่มาโอ้โห free spin 280 บาทช่วยชีวิตนะครับโอ้โห เรามา เอ้ยยังเหลืออีก2ครั้งนี่ว่าไปครับมา1 combo ละ มาอีกไหมมาอีกแล้วครับ1 combo เป็น2 combo แล้วครับ เอาอยู่เอาอยู่ถึงช่วงแรกจะไม่ค่อยดีตอนนี้เริ่มมาละ มาไหมไม่มา หมดละ เรา เล่น bet เท่าไหร่15สลับกัน15 30 15 30แบบนี้ไปเรื่อย ไป กดเลยดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มา วอต ไม่มาอะไรกันครับเนี่ยวันนี้ มาแล้วครับ1 combo เอาหน่อยเว้ย มาไหมไม่มานะครับ มาไหม มา 1 combo โหตอนนี้วันนี้รู้สึก combo มาไม่ค่อยติดกันสักเท่าไหร่เลยนะครับนานๆมาที เสียดาย มาไหมมา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย combo ที่2เอาหน่อยเอาหน่อย ไม่ต่อเลยนะครับ combo วันนี้ มาแล้วครับ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มาอีกแล้วครับ1อีก2เป็น2 combo นะครับ พูดผิดเลย <laughs> มาครับได้แค่2 combo ไม่เป็นไร ไปกันต่อ วันนี้หมุนไม่ค่อยได้นะครับเนี่ย อีกละ ต้องไป30แล้วนะ ไม่อยากกดเลยจะหมดตูดแล้วเนี่ยได้แค่10รอบสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้อะไรเนี่ยคือจบเลยนะ ไป กันเลยดีกว่า มาครับ <laughs> เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชม มีแววตุตุแล้วนะครับ มีแววตุตุแล้วนะครับ โอ้โหก็จะมา น้ำตาไหลแล้วครับตอนนี้จะหมดตูดแล้ว โอ้โหได้แค่คอมโบเดียวด้วย เหลืออีก3ครั้งมาไหมไม่มาโอ้โห หมดไปเรื่อยๆ โอ้โห ไม่ อย่าทำแบบนี้กับผม โอ้โหหมดตูด เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชม งบน้อยแต่อยากห้าว หมดตัวเลย <laughs> วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ กับคอนเทนต์งบน้อยแต่อยากห้าว ใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบก็กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับคลิปนี้มีกิจกรรมนะครับดูจนจบแล้วคงจะรู้นะครับว่าตัวเลข3หลักนั้นคืออะไร ถ้ารู้แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับจะได้สุ่มแจก เครดิตฟรี500นะครับ อย่าลืมเม้นต์กันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ถ้าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าคันไม้คันมืออยากจะเล่นด้วย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ คลิปนะครับ กดเข้าไปที่ description ด้านล่างนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ไปกดสมัครแล้วเล่นกันได้เลย ไปละบ๊ายบาย